สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปลูกผักสวนครัวนะคะ ผักที่ปลูกในวันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนนะคะ เราก็ต้องกำจัดวัชพืชคือดาหญ้าก่อนนะคะ ดาหญ้าตรงหน้าดินก่อน ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมลึกประมาณ1ฝ่ามือค่ะ
ไปไป
แล้วก็ พรวนดินก้นหลุม ให้ร่วนๆหน่อยนะคะ เพื่อให้รากของต้นมะเขือของเราเดินดีค่ะ
เอานะคะ
มาขั้นตอนการปลูกในการปลูกมะเขือนะคะ
พาชม
เราจะได้มีถุงมาแบบนี้ เราวิธีการเอาออกจากถุงนะคะ เราจะบีบถุงเบาๆก่อน แล้วก็จับแบบนี้นะคะ เอาก็ง่ามมือรองไว้แบบนี้ ก็จะได้ต้นแบบนี้ รากยังสมบูรณ์ดีอยู่นะคะ เราก็จะเอาลงหลุมมาแบบนี้นะคะ ต้นก็จะอยู่ประมาณหน้าดินแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเอาดินกลบตรงโคนก่อน กลบก่อนนะคะ ถ้ามีวัชพืชก็หยิบออกนะคะ เอามากบ มีวัชพืชก็หยิบออก กบค่ะ แบบนี้ กบไปเรื่อยๆ ถ้ามีเศษใบไม้แห้งๆก็ใส่ไปด้วยได้นะคะ เพื่อว่าดินจะได้ ร่วนซุยดี เวลาใบไม้มันย่อยสลาย แต่ว่าไม่ควรมีแบบพวกเศษใบไม้สดนะคะ ไม่งั้นจะทำให้รากพืชร้อนนะคะ พอปลูกเสร็จก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อให้รากเดินดีนะคะ แล้วก็แน่น เรากดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินกลบหน่อย ก็จะได้ต้นมะเขือ หลังจากปลูกแล้วเราก็จะทำรดน้ำนะคะ พอผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ เราก็ค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปลูกมาประมาณ 45 วันต้นก็จะโต เริ่มออกดอกและให้ผลนะคะ ดอกค่ะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ดอกมะเขือของเรา ค่ะ พอเริ่มออกดอกสักพักก็จะกลายเป็นผล นี่นะคะ ในการปลูกเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักของเราตลอด ผลของมะเขือเราก็จะปลอดสารพิษนะคะ นี่ค่ะ 45 วันก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ในแปลงของเราก็จะมีการปลูกถั่วค้างด้วยนะคะ หรือถั่วฝักยาวค่ะ ระหว่างแปลงเราจะใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ในการปลูกผักบุ้งนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เราจะปลูกผักบุ้ง นี่ค่ะ ผักบุ้งเราก็จะปลูกในระบบปลอดสารเหมือนกันนะคะ ใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ นี่นะคะหลังจากประมาณ 45-50 วันนะคะ เราก็จะได้ถั่วฝักยาวแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลย แสดง
เพราะผักอินทรีย์มันดีสุขภาพ